เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ
ช่วงคิดชวนคุย
แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัว
เพื่อนๆคะกลับเข้าสู่ช่วงคิดชวนคุยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรานะคะก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนฉากหน่อยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่เอ๊ะนับทอง วันนี้เราสองคนมาเข้าครัว แสดงว่านับทองจะทำอาหารให้ยี่หวาทานใช่ไหมล่ะเช้าๆแบบนี้เนี่ยนะยี่หวาหิวพอดีเลยอะว่าแต่นับทองจะทำอะไรหรอ
ยี่หวานับทองเนี่ยไม่ได้มาทำอาหารหรือกับข้าวให้ยี่หวากิน แต่จะมาทำขนมให้ยี่หวากินไงดีไหม
ดีสิแล้วนับทองทำเป็นเหรอ
ทำไม่เป็นหรอก แต่วันนี้เนี่ยนับทองนะคะ
เอ้า
มีแม่ครัวที่สวยมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ งั้นเราเนี่ยต้องขอต้อนรับพี่เข็มกฤษธีระอินพรวิจิตรค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะโห
โอ้โห
ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เข็มสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย
จริงใจหน่อยจริงใจหน่อย
ใช่แล้วค่ะหุ่นดีด้วยค่ะ
อือหือจริงใจหน่อยนะจริงใจหน่อยอ่ะไหน ไหนแต่วันนี้เนี่ยพี่เข็มมามีขนมเพียบเลยนะแล้วเดี๋ยวนะเรามาช่วยกันทำ3คนนะคะแล้วพอเสร็จปั๊บเรามาจัดปาร์ตี้กันไหม
ดีค่
ดีเลยค่
ดีไหมอ่ะ
ะ
ะ
เดี๋ยวเราคุยอะไรกันก่อนไหมคุยไปทำไปไหม
แต่ว่า
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะมาทำขนมกันนะคะไหนๆพี่เข็มก็มาแล้วเราต้องมีการพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะ
ได้เลยอ่ะถามมาค่ะ
พี่เข็มคะนับทอยอยากจะถามพี่เข็มว่าการที่เรามาทำงานด้านพิธีกรค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันยากไหมอะคะ
หนูว่ายากไหมอ่ะ
หนูว่าก็ถ้าเกิดเราฝึกไปนานๆ หรือว่าเราชอบจริงๆเนี่ยคิดว่าน่ะไม่น่าจะยากนะคะ
ใช่พี่เข็มจะบอกว่าพิธีกรสมัยนี้เนี่ยนะคะจะมีเยอะมากๆใครๆก็เป็นได้แต่ว่าพิธีกรที่ตั้งใจจริงแล้วมีคุณภาพจริงๆเนี่ยจะเป็นส่วนน้อยแล้วก็จะอยู่ได้นานกว่าคนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าหนูสองคนเนี่ยอยากเป็นพิธีกรที่เก่งนะคะก็ฝึกฝนบ่อยๆแล้วที่สอนง่ายๆที่สุดเลยก็คือเวลาพูดเนี่ยให้เปิดปากกว้างๆคนฟังจะได้ฟังเราชัดๆแล้วก็พอหนูอายุแค่นี้ใช่ไหมพอหนูโตขึ้นมาหนูก็จะเก่งมากๆ
ค่ะ
พี่เข็มอะค่ะผ่านงานด้านพิธีกรมาเยอะแล้วอะค่ะยี่หว่าอยากจะถามพี่เข็มว่าในมุมมองของพี่เข็มอะค่ะคิดว่าพิธีกรส่วนใหญ่เขาตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างแล้วอะคะ
พิธีกรส่วนใหญ่ตอนนี้พี่เข็มเนี่ยนะสัมผัสเดี๋ยวนี้เลยนะพี่เข็มมีความรู้สึกว่าเก่งกันมากเลยอ่ะน้องสองคนเนี้ยก็เก่งมากเลยนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
จริงๆค่ะขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะไม่เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะการเป็นพิธีกรเนี่ยนะคะหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมั่นใจด้วยแล้วก็เวลาที่เราตามองกล้องเนี่ยเราจะต้องจำบทด้วยเราก็จะต้องพูดให้ชัดด้วยเพราะว่าทำไมรู้ไหมคะจะมีน้องๆเด็กๆเนี่ยนะคะอยู่ฟังเราถ้าเกิดว่าเราพูดรอลิงรอเรือเรามั่วไปหมดอย่างเงี้ยน้องๆที่ฟังเราอยู่เนี่ยก็จะพูดผิดตามเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
นะคะ
พิธีกรที่ดีแล้วควรต้องทำตัวไงบ้างล่ะคะพี่เข็มช่วยแนะนำเราสองคนหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละพี่เข็มเพิ่งพูดไปก็คือถ้าสมมติว่ามีคนดูมีน้องๆดูเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราต้องพูดให้ชัดเราต้องพูดคำสุภาพ
ค่ะ
เราต้องให้ข้อมูลที่จริง
ค่ะ
ชัดเจนถ้าเกิดว่าเราเนี่ยให้ข้อมูลมั่วๆเนี่ยน้องๆที่เขาฟังเราเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเอาไปใช้ผิดๆจากข้อมูลของเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเป็นพิธีกรที่ไม่ดี
แล้วก็ต้องมีเนื้อหาสาระที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเหมือนรายการนี้แหละนะ
อืม
อ่ะ
ค่ะ
หิวอ่ะไม่หิวอ่ะพี่เข็มหิวอ่ะ
หิวเหมือนกันค่ะ
เห็นหิวเหมือนกันค่ะ
งั้นเราทำไปคุยไปไหม
ได
น
ได้ค่ะ
้ค่ะ
ะเดี๋ยวนะตอนนี้นะคะพี่เข็มทำคัพเค้กทำไมพี่เข็มถึงทำคัพเค้กรู้ไหมคะ
ค่ะ ไม่รู้อะค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราทำเค้กก้อนเนี่ยกับคัพเค้กเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าคนเนี่ยเขาเริ่มมาทำคัพเค้กเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้คนทานเนี่ยทานได้ง่ายขึ้นเขาก็เลยเอาเค้กมาใส่ถ้วย
ค่ะ
cup แปลว่าถ้วย
ค่ะ
ค่ะ
เค้กอยู่ในถ้วยก็คือคัพเค้ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะพี่เข็มทำมา2รสค่ะก็จะมี
พี่เข็มค่ะนับทองขอถามพี่เข็มหน่อยได้ไหมคะ
ขา ค่ะได้
อันเนี้ยค่ะที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะแต่งหน้าคัพเค้กไงอะคะ
อุ๊ยเดี๋ยวนะเหม็นกลิ่นอะไรเปล่า
เหม็นค่ะ
หอมสิโอ้อบไว้อ้ายเอามาแล้วเดี๋ยวไหม้ลืมตายแล้วระวังมือนะคะ
เอ้ย
จริงๆต้องใส่ถุงมือนะคะแต่ว่าอันนี้เป็น
รอนิดนึงนะคะ
ความมหัศจรรย์ของทีว
โอ้โห
ี
โอ้โห
ไงล่ะนี่ละค่ะนี่ล่ะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่
อบเสร็จแล้วค่ะ ร้อน ค่ะ
แล้วก็มันจะมีหลายเขาเรียกหลายไซส์อะค่ะ
ค่ะ
มันจะมีไซส์เล็กเนี่ยนะคะ
อื
ตัว cup อะมันก็จะมีเล็กตามอย่างนี้เป็นต้นนี่
ม ใช่ค่ะ อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นี่ส่วนถ้วยเนี่ยก็จะมีหลายแบบน่ารักมาก
ค่ะ
โอ
เลยหนูๆน้องๆนี่มีลาย้จุด
อันนี้
มีเป็นลายต่างๆเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็น
อันนี้พี่เข็มสั่งทำหรือว่าทำเองอะคะ
อันนี้ซื้อค่ะมีขายตามร้านขนมทั่วไปตอนนี้
อ๋อซื้อ
พี่
เนี่ยตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีแล้ว
ค่ะพี่เข็มคะคือยี่หว่าอยากจะรู้ว่าขนมคัพเค้กที่พี่เข็มทำกับของข้างนอกอะค่ะมันเหมือนกันไหมอะ
ค่ะ
ไม่เหมือนค่ะเพราะว่าของที่พี่เข็มทำนี่อร่อย
คะ
อ
โอ้ย
อร่อยกว่า
ืม
สงสัยคงจะต้องลอง
ไม่ทำไมเรามั่นใจรู้ไหมคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเมื่อเราทำทานเองหรือว่าเราทำมาให้เพื่อนๆเราเป็นของขวัญเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องใช้วัสดุที่ดีที่สุดอย่างคนที่เขาทำขายอ่ะเขาก็จะต้องประหยัดถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เนยเขาต้องใส่นิดเดียวแป้งเขาต้องใส่นิดเดียวเพราะว่าเพื่อจะลดต้นทุนแต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเราใส่ทุกอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ อืม
อ่ะออกมาก่อน
อันนี้คือไว้แต่งหน้าคัพเค้กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวโรยหน้ามันจะมีหลายอย่างมากเลยอย่างที่เห็นราคาเนี่ยพี่เข็มให้ดูเลยนะนี่ราคาขายตามท้องตลาดทั่วไป20
ค่ะ
บาท
อ๋อค่ะ
ไม่แพงเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ไม่แพงค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเปิดสูตรดูก็ได้สูตรตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะแล้วหนูก็เอามาทำกันสนุกแล้วให้เป็นของขวัญเพื่อนด้วยไม่เปลืองอันนึงตกไม่ถึง10
ค่ะ
บาทนี่
ค่ะ
อืมค่ะพี่เข็มคะแล้วพวกไม้จิ้มฟันอะไรปากกาเกี่ยวอะไรกับคัพเค้กด้วยอะคะ
นี่ <laughs> อันนี้มันเป็นอุปกรณ์เขาเรียกอะไรอุปกรณ์เครื่องเขียนค่ะ
อ๋อ
พี่เข็มให้ดูใกล้ๆ
อ๋อ
มันจะมีเคยเห็นตัวสติกเกอร์กลมๆแปะๆนี่ไหมที่เขาเอาไว้
ค่ะ
เวลาสมมติเราทำการบ้านอ่านรายงาน แล้วเขาจะให้เราแปะเป็นตัวเน้นต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขายทั่วไปเลยเราก็ไป ฉกมาจากโต๊ะคุณพ่อก็ได้โต๊ะคุณแม่ก็ได้ มันไม่แพงนะเราไม่เสียเงินใช่ไหมเราก็ถามว่าไม้จิ้มฟันเอามาทำอะไร เวลาที่เรามีปาร์ตี้ค่ะนี่คัพเค้กเนี่ย
อ๋อ
เราจะได้วางว่าโต๊ะไหนของใครหรือว่าเราจะเขียนชื่อก็ได้ สมมุติว่าเขียนชื่ออย่างเงี้ย เป็นสติกเกอร์นะคะ เขียนชื่อยี่หวาอย่างเงี้ย อยู่ไหนเนี่ยกล้อง
ค่ะ กล้องช่วยส่องมา
<laughs> สมมติว่าเขียนชื่อยี่หวาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแปะลงไปบนธงทำเป็นธง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วคัพเค้กนี้ของใครเราก็จะเอาไปให้เขาเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้
อ
หืรือเราจะเขียนว่า
ม
Happy Birthday ก็ได้
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกัน
ไม่ต้องใช้เทียนก็ได้นะ
ใช่อันนี้รู้ไหมอะไร
อะไรอ่ะเข็มเห
อะไรอะคะ
นี่ฉีดยา
รอคะ
โอ้
ห
โหใหญ่มากๆเลยนะคะ
น้าฝนแล้วต้องฉีดยา ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นตัวบีบเคยเห็นครีมข้างหน้าคัพเค้กที่สวยๆไหม
อ๋อเคยเคยค่ะเคย
อ๋อเคยเห็นค่ะ
เนี่ยค่ะเขาจะมีหัวเนี่ยหัวเยอะแยะเลยนี่เห็นปะ
โอ้โหมี
มีให้เลือกหลายอย่าง
ให้เลือกแต่วันนี้พี่เข็มจะทำพี่เข็มจะเอาหัวขนาดกลาง
ให้เลือกหลายอย่าง ค่ะ
แล้วอะอยากถามอะไรถามเลยพี่เข็มทำไปด้วยนะ อันนี้เนี่ยนะคะครีมเนี่ยนะคะ ปกติเนี่ยมันเป็นสีขาว นี่พี่เข็มตีมาจากบ้าน
อ๋อ
แล้วเราก็ใส่สีลงไป
โอ้อันนี้ เอาอะไรผสมกับอะไรอะคะ
เออค่ะ
มันเขาใช้เป็นเนยค่ะ
เป็นเนย
เนยเนี่ยทำมาจากไขมัน
เนย
อ๋อ
สัตว์เนยเนี่ยเขาเรียกว่าเนยขาว
ค่ะ
แล้วก็มาตีกับน้ำเชื่อม ใช้เวลาตีเนี่ย ประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงเลยอ่ะตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ ห้ามหยุดค่ะ ถ้าเกิดหยุดเนี่ยต้องใช้เครื่องนะคะ ถ้าเกิดหยุดเนี่ยมันจะไม่ฟูมันจะไม่สวยอย่างนี้
โอ
อ๋อ้ค่ะแล้ว
ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ